เอ้ย
เออช่วยได้ปะวะ
ขอโทษค่ะขอโทษ ทำอะไรกันอยู่คะนั่น
โอ้ยพี่สุขใจไม่เห็นเหรอ เนี่ยเจนนี่มันเครียดกับงานของมันมากเลยนะ
เครียดจะตายค่ะพี่สุขใจ
อืมใช่ของพีทก็เหมือนกันนะพี่สุขใจเอ๊ะก็ให้คิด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 จนสมองพีทเนี่ยจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว
เหนื่อย
ใช่ค่ะ อย่างพี่สุขใจคงทำไม่ได้แน่
เป็นพวกหนูว่ามันยากแค่ไหนพี่สุขใจรู้ป่ะ งานหนักจะตายเหนื่อยอ่ะ
ๆอ้าวบอส หายไปไหนมาทั้งวันคะวันนี้เพิ่งจะ
บอส
อ๋อ
เจอหน้า
ไปฟิตเนสมา เข้าไปสปานิดหน่อยโอ้โหเหนื่อยว่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำหน่อย
โห อะไรเนี่ยเกิดเป็นบอสทำไมสบายอย่างนี้เนี่ย อุ๊ยฟ้าทำไมช่างไม่ยุติธรรมอย่างนี้
แกบ่นให้ตายฟ้าก็ไม่ได้ยินแกหรอก
ฟ้า ฟ้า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 
ทำงานดีกว่าเว้ย
วี ฟางไม่ได้ยิน แต่บอสได้ยินนะคะ โชคดีนะคะน้องเอ้ย
เอาทุกคน เรียนเชิญทางนี้หน่อย เร็ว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  มีอะไรจะบอกคือจะบอกว่าเรามีกิจกรรมประจำปีอันใหม่แล้ว เรียกว่ากิจกรรม Happy Day
เป็นยังไงอะคะ
นี่คืออย่างนี้ Happy Day เนี่ยเป็นวันที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนหน้าที่การงานกัน เพื่อที่จะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในส่วนของการทำงานของพนักงานคนอื่นๆไง
ใช่
น่าตื่นเต้นอะแล้วอย่างนี้ใครแลกกับใครบ้างอะคะบอส
อย่างของเจนนี่ทำงานบัญชี
อ่ะ ใช่
ก็แลกกับของกู๊ดที่ทำประสานงาน
ประสานงานเจนนี่ถนัดเลยสบาย
<laughs> แล้วก็ สุขใจ งานแม่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวแลกกับเก่งที่เป็นหัวหน้าแผนก อ้าวเอาละสุดท้าย หลักๆบอส แลกกับพีท
จริงเหรอบอส พี่ปลาบปลื้มสุดๆพีทอะอยากได้งานสบายๆแบบบอสมานานแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวจะสบายหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
เป็นไรคะพี่เจนนี่
น้องโก น้องโกทำงานประสานงานแบบนี้ได้ยังไงอะคะพี่เจนนี่ปวดหัวมากเลยอะ
งานพี่เจนนี่นี่ก็หนักไม่เบาเหมือนกันนะคะ
ของน้องเก่งนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ พี่สุขใจอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างอะ
เป็นไรอะแก
เจนี่ ฉันไม่นึกมาก่อนเลย ว่างานของบอส เหนื่อยตับแลบขนาดนี้
เหนื่อย
เอ้า ว่าไงครับบอสคนใหม่ ฮะ
บอส พี่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ต้องตรวจงานที่โรงงานทุกๆวันทุกๆชั่วโมง ประชุมกับ CEO อีกเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม
แล้วที่เหนื่อยที่สุด จะต้องแอป ไม่งั้นไม่มีคนเชื่อถือ พี่ไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมคราวนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงอยากให้แลกงานกัน
ก็จะได้เข้าใจค่ะว่าหน้าที่แต่ละคนน่ะมีอะไรบ้างก็ต้องทำงานอะไรบ้างใช่ไหมคะ
เออใช่ถูกแล้วและพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งบอกว่าฉันทำงานเหนื่อยกว่าคนนี้คนนี้กินแรงฉันทำไมคนนั้นไม่ยอมทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อยากให้พยายามเข้าใจว่าเขาจะต้องพยายามทำงานนั้นนะมากน้อยแค่ไหนมากกว่า
พี่ขอโทษที่พี่เคยคิดกับบอสอย่างนั้นมาตลอด
โอ้ โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เป็นมาอีก2-3 วันเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ดูโน่น อาจจะยังมีคนที่อาจจะมีความสุขมากที่สุดก็ได้นะโน่นดูคุณเก่งเขานะ สงสัยอยากย้ายแผนก
การให้พนักงานได้เรียนรู้หน้าที่ของเพื่อนพนักงานส่วนอื่นทำให้รับทราบถึงความเหน็ดเหนื่อยของอีกฝ่าย และรู้สึกว่าแต่ละส่วนไม่ทอดทิ้งกัน